งัวตกมันเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งมันเป็นอิหยังนี่ อาการมันเป็นสัดวันที่ยี่สิบแปด หว่างหั้นเองเลยค่ะ ยังบ่ฮอดอาทิตย์ เพิ่งได้อาทิตย์กว่ากว่าเอง มาขึ้นขี่ผู้นั้นขึ้นขี่ผู้นี้ ย่างไปให้จูงผสม สมขึ้นเทื่อหนึ่ง เป็นจั่งซี้เลย ยกหาง ซนซ้ายซนซ้าย คือตกมัน <laughs> งัวตกมัน <laughs> งัวรังไข่ตกบ่ เขาเอิ้น หรือซนซ้ายซนขวา โอ้ กองดากอ่องจ่องแบบนี้เลย มันเบ่งบ่ มันเบ่งอิหยังวะ มันเบ่งน้ำเชื้อบ่ แบบให้ขับออกจั่งซี้ แบบบ่ บ่พร้อมผสม บ่พร้อมจั่งซี้ อยากเล่นเล่นซื่อซื่อ เออ อือ อ่องจ่อง <laughs> กองกระดาก อึ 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 เบ่งออกเลยนะ เออ มึงออกไปเพิ่นว่า อันนี้ลูกมันเดะนี่น้อยน้อยนี่ ซนถิ้มคือกัน เบิ่งมันสิไปไสนี่ โอ้ อึ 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 ย่างไปเลยล่ะ มึงสิย่างไปไส โอ้ เป็นบ้า เป็นบ้าอีหลีเลย อือ บ่ให้ผสมหนีไป โอ้ กองดากอยู่ เออ มันเบ่งบ่ เบิ่งอะ เอ้า นอนเฉย คืองัวใกล้ออกลูกจั่งซี้ล่ะ เมือกขาวก็มีนะ เอ้า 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 เป็นหยังวะ เอิ้นหมอเดะ อิหยังแดงแดงออกมา อ๋อ มึงอย่ามดลูกทะลักเด้อ เป็นหยังน้อนี่ เออ เออ